อืม ผมมีบางอย่างต้องสารภาพครับ คือจริงๆคลิปนี้เนี่ย มันควรจะเป็นคลิปเปิดการ์ดต่อเนื่องจากคลิปนี้นะผม แต่ว่า มันเกิดเหตุผิดพลาดขึ้น คือไอ้คลิปนั้นน่ะ ที่ผมต้องอัพโหลดอ่ะ คือผมจะตัดใน CapCut ใช่ไหมอ่า พอตัดใน CapCut เสร็จปุ๊บ ผมต้องโหลดเข้าอัลบั้มแล้วก็อัพลง YouTube ก่อน แต่ทีเนี้ย เมมผมดันเต็ม เมมมันเต็มนะผม ผมก็เลย และประเด็นคือผมอ่ะ อัดไอคลิปเปิดการ์ดโตะ ไอสองคลิปที่เหลือเรียบร้อยแล้ว แล้วมาอยู่ในอัลบั้มผม ทีเนี้ยผมเลย เพราะว่าไอคลิปนั้นน่ะมันโหลดเข้าอัลบั้มไม่ได้เว้ย ผมก็เลยแบบ อ่ะ ลบสองคลิปนั้นไปก่อน ให้มันอยู่ในไฟล์ขยะผมจะได้อัพ <coughs> ผมจะได้เอาคลิปนั้นน่ะโหลดเข้าอัลบั้มได้นะผม อ่า เพราะว่าต่อให้เราลบคลิปไปเนี่ย แต่ว่าคลิปนั้นน่ะยังอยู่ในไฟล์ขยะเราไง เรายังสามารถกู้กลับมาได้ แต่ทีเนี้ย พอผม อัพคลิปแรกไปเนี่ย แล้วผมจะเอาอีคลิปคลิปสองคลิปสามอ่ะกลับมาในอัลบั้มเอาไปตัดต่อใช่ไหม ประเด็นคือผมอ่ะเลือกสองคลิปนะเพื่อที่จะเอากลับมาใช่ไหม ทีนี้มันจะขึ้นแถบขึ้นมาเว้ยว่าจะมีสามปุ่มก็คือ <coughs> ปุ่มคืนค่า ปุ่มอะไรนะ ลบถาวร แล้วก็ปุ่มยกเลิก คืนค่าก็คือคืนเข้าไปอัลบั้ม ส่วนลบถาวรก็คือแบบมึงจะไม่เจอคลิปนั้นอีกเลย ส่วนยกเลิกก็คือยกเลิกนั่นแหละ ทีเนี้ย ด้วยความมึนหรืออะไรสักอย่างเนี่ย นิ้วผมเนี่ย มันมันมันดันไปกดอยู่ที่จุดกึ่งกลางของไอ้สอง option นะนี้ก็คือคืนค่ากับลบถาวร ทีเนี้ยไม่รู้ว่านิ้วผมน่ะ มันดันเอนไปที่ ลบถาวร นิดนึง ซึ่งมันคือนิดนิดนึงจริง มันก็เลยแบบว่าลบถาวรหายไปแล้ว คืออันนี้ไม่ได้แบบมาอ้างว่าขี้เกียจตัดคลิปเลยนะเพราะว่า เป็นความผิดพลาดของตัวผมเองจริง ก็มันก็โทษใครไม่ได้นั่นแหละ ก็นอกจากโทษตัวเองว่าแบบว่าสับเพร่าเองประมาทเรือสักอย่างนี่แหละ มันก็เลยแบบว่าคลิปนั้นก็คือก็คือหายไปแล้ว ผมก็ขอไว้ในที่นี้ด้วยนะครับผมก็คือเป็นความสามารถตัวผมเองนั่นแหละ ก็คือแบบ มันก็โทษใครไม่ได้เนาะเพราะนอกจากที่ตัวเราตัวเราเองนั่นแหละ คือ นะ คือการ์ดเนี่ยมันจะได้มาประมาณนี้ นี่ ซึ่งก็ไม่บางนะผมหนาอยู่นะฮะเนี่ย ก็เพื่อนๆก็จะได้เห็นการ์ดทั้งหมดที่ผมจะเอามาให้ดูนะผมก็คือแบบ ก็ไม่ได้เห็นตอนเปิดแล้วล่ะเพราะว่าผมเอาคลิปนั้นกลับมาไม่ได้แล้วนะผมก็ขอไปด้วยนะผมก็คือแบบ เอาเป็นว่าเริ่มคลิปเลยดีกว่าไปกันที่ใบแรกนะผมลูกรักผมแน่นอนครับนารูโตะอ่าซึ่งนี้จะมาเป็นการ์ดระดับ อาร์ นะผมก็คือแบบว่า เอ่อ ก็ pose มันก็เท่ดีนะใช้กระสุนวงจักรเนาะไปต่อมาก็นารูโตะเหมือนกันอันนี้ก็กำลังเปิดคัมภีร์อะไรสักอย่าง ต่อมาก็นารูโตะการ์ด อาร์ นะผม ก็คือกล่องเนี้ย ถ้าวัดตาม rate อะนะ ถ้าเป็นคนอื่นที่เขาไม่ได้หวังนารูโตะเลยเนี่ยมันคือมันไม่เกลือ แต่สำหรับผมนะที่ผมคาดหวังนารูโตะมากเกินเนี่ย มันแอบเกลืออยู่ นิดนึงคือได้การ์ด อาร์ มาสามใบใช่ปะอ่า และอย่างน้อยเนี่ยอยากได้ เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ สักหนึ่ง แต่ทีเนี้ยมันยังไม่ได้ไง มันก็เลยแบบว่า เออ แอบผิดหวังนิดนึง แต่โดยรวมก็คือว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพราะว่ามันก็ได้ art สวยๆ ตัวละครที่ผมชอบมาเยอะเหมือนกัน โอเคใบต่อมาก็ซาสึเกะซึ่งอันเนี้ย art มันซ้ำกับกล่องเขียว ซึ่งเดี๋ยวเราเอาไปดูในแฟ้มอีกทีดูว่ามันเป็นยังไงนะผม ไปต่อมา อันนี้ก็ซาสึเกะ อันนี้ก็ art ซ้ำเหมือนกันนะผม คือไอ้กล่องเนี้ยรู้สึกว่ามันกล่องที่มักง่ายมากเลยนะ คือมันใช้ art คุ้มมากเว้ย เออ ใช้ art ของกล่องอื่นแล้วมันปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่าง อ่ะต่อมาอันนี้ซากุระนะผม ก็การ์ด อาร์ ธรรมดาเลย ไปต่อมาก็ เอส อาร์ ซากุระ ต่อมาก็ เอส อาร์ ซากุระอีกแล้ว คือกล่องนี้ซากุระเราได้เยอะมากเลยนะเนี่ย แล้วก็ เอส เอส อาร์ เนี่ย คือเราได้ซากุระอย่างเงี้ย คือมึงแบ่ง เอส อาร์ สักหนึ่งใบมาให้นาโตะกูได้ไหม คือกล่องนี้จะไม่เกลือเลย โอเค ต่อมาก็นี่คากาชิโอ้ใบนี้สวยนะผม เป็นคากาชิช่วงเด็กกำลังใช้ปันปักษาอยู่นี่เท่ ต่อมาก็ฮินาตะ ซึ่งเราได้เราได้มาสอง art นะผม ซึ่ง เอาจริงคือมันคนละท่ากันนะ แต่คือมันคนละ art คนละใบ แต่รู้สึกว่ามันมันดูเหมือนเหมือนกันไงไม่รู้อะ โอเค ต่อมาก็คิบะได้มาใบเดียวนี่แหละ ต่อมาก็เนจิ นะผมได้ <coughs> โอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดไอสักทีวะ เนี่ยครับผมเนจิ แล้วเราได้มาสอง art เนี่ยดู คือมัน art เดียวกันชัดเจนมากๆนะผมแต่ว่าเอามาแบบคนละระดับกันมีเอฟเฟกต์นิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะผม เออ แล้วก็ล็อกลี อันนี้ก็ art ซ้ำเหมือนกัน ต่อมาก็เทนเทนนะผม อ่า ก็นานๆที่โผล่นะผมเทนเทนเรา ไปต่อมาก็อาจารย์ไก่ อันนี้ก็กำลังเปิดประตูพลังเลยนะ ไปต่อมาชิกามารุ โอ้ อันนี้มาเป็นใบเดียวโดดๆเลยนะผม ซึ่งเป็นใบเดียวที่เราได้ไม่ซ้ำเลยนะ เออ เพราะว่ากล่องเนี้ยเราได้ S เราได้ R การ์ด R ซ้ำอยู่แล้วแหละ แต่ว่าอันเนี้ย มันคือใบเดียวเว้ยที่เราไม่ได้ซ้ำสักใบเลยนะผมก็ถือว่าเป็นใบ rare ระดับหนึ่งนะ ใบต่อมาก็ทีมเดียวกันนะผมก็คืออิโนะนะผมใบนี้สวยเหมือนกันนะ ใบต่อมาก็โจจิ ซึ่งอันนี้ R ก็ซ้ำอีกแล้วนั่นแหละ ต่อมาก็ เอส อาร์ โจจิ แล้วก็ เอส เอส อาร์ โจจินะผม คือเราได้ R อย่างเงี้ยกับตัวอื่นเยอะเว้ย แต่ทำไมมันไม่มาเป็นนารูโตะวะ เออ นะผม แล้วไปต่อมาอาจารย์เขาอาซึมะ ซึ่งอันนี้ก็ R ซ้ำอีกเช่นกัน นะผม ใบต่อมาก็โอ้ใบนี้สวยนะผมเป็นโฮคาเงะรุ่นที่หนึ่งก็คือฮาชิรามะของเรานั่นเองอ่า ก็เท่ดีนะผมใบนี้ ใบต่อมาก็รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็อาการอ่ะซึ่งอาการซ้ำอีกแล้วนะครับผมคือมึงจะมักง่ายไปไหนว่ากล่องเนี้ย และใบต่อมานะผม อันนี้ผมย่อยเป็นไฮไลท์ของกล่องนี้เลยก็คือการ์ดระดับ ซี พี นะผม โอ้โห คือมันเท่มากๆเลยฮะ อันนี้เป็น ซี พี ของเออมินาโตะกับคุชินะนะผมเป็นคู่ผัวเมียนะครับผม อ่า นี่ผมอยากให้ดูมากเลยเนี่ย คือเห็นไหมสังเกตดีๆนะ ตรงเส้นผมเขาอะมันจะมีแบบ เฮ้ยทำไมมันไม่โฟกัสวะ โฟกัสยังวะ โอเคโฟกัสแล้ว นี่นะผมสังเกตดีๆนะ มันจะมีเป็นความแบบเส้นผมแบบเป็น layer layer เลยเฮ้ยแม่งเท่ว่ะ คือแม่งเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะ ดูรวมเนี่ย อันนี้เป็นไฮไลท์กล่องนี้เลย น่าจะสวยสุดในกล่องนี้แล้วมั้ง โอเค นะผม โอ๊ยทำไมมันภาพเปิดมันไม่โฟกัสวะกล้องกู เป็นอะไรเนี่ย โอเค กลับมาแล้ว นะผม ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่า rate มันคือยังไงนะ คือถ้า rate มันคือสอง ซี พี สอง ยู อาร์ กูต้องได้ ยู อาร์ มาอีกหนึ่งใบนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยผมได้ ซี พี มาสอง ก็คืออันนี้ผมดวงดีเอง หรือว่ากูดวงซวยที่กูไม่ได้ ยู อาร์ ไปที่สองวะ ไม่รู้เหมือนกันนะผม เอาไปต่อมา นี่ เอส อาร์ มินาโตะใบนี้สวยนะผม แต่ว่า อาร์มันซ้ำ แล้วมันเป็นการซ้ำที่โคตรจะข้ามระดับเลยเว้ย คืออันนี้แหละ เรามีใบนี้เป็นระดับ เอส พี เอส พี นะผม แล้วแล้วได้เป็น เอส เอส อาร์ นะผม ซึ่งถึงมันจะเป็น เอส พี ที่ได้มาด้วยความที่เราไม่ภาคภูมิใจเท่าไหร่ แต่ว่ามัน มันก็ถือว่า R ซ้ำไง เออ ไปต่อมา เอส อาร์ อู ใบนี้สวยนะผม เป็นมินาโตะที่ เออ ก็ เก๊กท่า เก๊กเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ไปต่อมาก็มินาโตะ R R เนี้ย <coughs> ก็ซ้ำอีกเช่นกันนะผม ไปต่อมาอันนี้จิริยะมาไปโดดเลยนะผมก็เป็น เอส อาร์ ธรรมดา ไปต่อมาก็จิริยะอีกแล้วนะผม ซึ่ง R ก็ซ้ำอีกเช่นกัน คือกล่องนี้มันเป็นอะไรวะ คือมึงมักง่ายชิบหาย อ่ะแล้วนี่คือโอโรจิมารุนะผม ซึ่งนานๆนานๆทีออกนะผม ก็คือไม่ค่อยได้เห็นไม่ค่อยเห็นหน้าตาเท่าไหร่เลยนะ โอเค ไปต่อมาก็ฮายาเตะ ซึ่งอันนี้ art ก็ซ้ำ แม่ช่างเป็นกล่องที่มักง่ายและใช้ art คุ้มดีจริงๆ ไปต่อมาอันนี้โคโนฮามารุนะผม ไปต่อมาอันนี้ เอส เอส อาร์ จิระยะเออทุยกาอาระเออ โอ้ ซึ่งไม่ค่อยออกเหมือนกันนะกาอาระเราเนี่ยโอ้ใบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะผม ซึ่งใบนี้ผมกะว่าจะเอาไปรวมกับร่างกับหน้าสัตว์หางนะ เพราะว่าอันนี้มันมีความแบบเนี่ยชูกะคุอยู่ตรงเนี้ยเออเท่ แล้วไปต่อมาก็ เอส อาร์ กาละนะครับผม ไปต่อมาก็ R ธรรมดา อันนี้หน้ามันดูแบบ หน้ามันดูเออเออมันดูแบบเต็มติ่มไงไม่รู้อ่ะ เออ ไปต่อมาก็พี่สาวเขานะผมเทมาริ ไปต่อมาก็คันคุโร่ ไปต่อมาก็ ชื่ออะไรนะ โจจูโร่ เออ นั่นแหละนะครับผม ก็เป็นมิซึกะเงะรุ่นล่าสุดนะครับผม ไปต่อมาก็ฮาคุนะครับผม อ้าวอู้ใบนี้สวยนะ เป็นฮาคุช่วงเป็นสองเบสีคืนชีพนะผมอู้ใบนี้สวยใช้ได้เลย ไปต่อมาก็ซาบุสะ ต่อมาคิโรบิ ต่อมา เออ ชื่ออะไรนะ คุโรซุจินะผม โอ้ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดโคตร rare เลยนะผม เพราะว่าตัวละครจากหมู่บ้านอีวะก็คือไอหมู่บ้านหินเนี่ยแหละ เราไม่เคยได้แม้แต่ตัวเดียวเลยนะผม ซึ่งนี้เป็นตัวแรกและตัวเดียวที่เราได้มานะ ใบต่อมาก็มาดาระนะครับผม ต่อมาโคนันวูอันนี้สวยใช้ได้นะครับผม ก็เป็นโคนันก็ก็ เอส อาร์ ธรรมดา เออ ไปต่อมาอิตาจิ ต่อมานี่ ยู อาร์ นะครับผม และเป็น ยู อาร์ ที่แบบ มันไม่ค่อยสวยอ่ะ เออ คือมันไม่เก็บแค่แบบมี background เป็นเพชรเพชรแค่นี้แต่มันแบบ ผมว่า เอส อาร์ มันสวยกว่านี้เออ คือมัน ยู อาร์ ที่มันดูแบบมักง่ายมักง่ายนะครับผม คือแบบ โอ้โห และได้ใครไม่ได้ ได้คิซาเมะเนี่ยนะ โอ้ยตาย แล้วก็คิซาเมะระดับ R แล้วก็โอ้อันนี้ดีแต่ละเนี่ย ผมบอกยังมองว่าดีแต่ละอันเนี้ยสวยกว่าคิซาเมะใบเมื่อกี้อีกนะผม คือแบบหน้ามันยังดูแบบมีเอฟเฟกต์มีท่วงท่าแต่ไอ ยู อาร์ นี่มันคือแบบ ไม่อยากจะพูดเลย โอเค ต่อมาก็เดดาระอุ้ย อันนี้ก็ R เดดาระนะผมซึ่งเดดาระเราการ์ดน้อยเหมือนกันก็ได้มาเพิ่มมาก็ดีแล้ว ต่อมาก็ซาโตริ อันนี้ก็ R ซ้ำอีกเช่นกัน ไอเวน ต่อมาก็ฮิดัน ต่อมานี่นะผมเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งใบก็คือการ์ด ซี พี รวมแก๊งเหยี่ยวเลยนะผม นี่ก็เป็นแก๊งซาสึเกะ ก็มีซาสึเกะซุนยัตสึคารินแล้วก็จูโกะนะผมแล้วก็มีงูตรงนี้นะผมอาดูลงการ์ดนี้สวยมาก ใบต่อมาก็คิมิเมโร่แล้วก็นี่ดู ดู มึงดู เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แล้วก็ทายูยะก็เป็นแก๊งหมู่บ้านโอโตะแล้วก็มากับไอ้นี่นะครับผม มาทำไมก็ไม่รู้ หมดแล้วมั้งโอเคหมดแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูในแฟ้มทีเดียวก็คือแฟ้ม Death Note ที่เราไม่ได้เห็นมานะมาเนิ่นนานนะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บ ผมมีอะไรต้องพูดแล้วล่ะครับ ผมว่าเนี่ยถ้าซื้อกล่องต่อไปมาเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าจะสามารถยัดเข้ามาในแฟ้มนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันแบบ มันเต็มแล้วมันมันไม่มีหน้าให้เปิดต่อแล้วอะเออนะผมซึ่งแฟ้มนี้ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมหาได้แล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูในแฟ้มเลยดีกว่า เปิดมาหน้าแรกก็โล่งๆเลยนะผม ซึ่งมีบัตรประชาชนนารูโตะอยู่ตรงนี้ ซึ่งเพราะผมไม่รู้จะเก็บไว้ไหน ผมเลยเก็บไว้ในนี้นะผม ถามว่าทำไมพี่ไม่ใส่หน้าแรก เพราะว่า เออผมอยากให้นารูโตะมันเป็นสองหน้าอย่างเงี้ยมันจะได้ดูแบบเต็มเต็มตาหน่อยนะผม ก็โอ้โหคือนารูโตะเต็มสองหน้าไปแล้วนะผมเนี่ยนะผมก็เดี๋ยวดู close up ทีละใบกันเลย นี่นะผมแต่ละใบนารูโตะก็เท่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะเนี่ยว้าวซึ่งไอ้หน้าสองหน้านี้ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปมากครับผมแต่ที่เปลี่ยนแปลงก็คือตรงนี้นะครับผม ก็เนี่ยได้การ์ดอาร์มาใหม่นะผมสามใบตรงนี้นะผมนะผมโอ้โหคือแทบจะเต็มสามหน้าไปแล้วนะผม ส่วนซาสึเกะอันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะผมมีการ์ดเท่ๆหลายๆใบเยอะมากนะผมตรงนี้ นี่ถัดมานะผมก็เป็นเหล่าการ์ดนะหุ้ยซาสึเกะเรามีการ์ดอาเยอะมากเลยนะเนี่ย อ่าแล้วนี่ครับผมก็จะเป็นการ์ดที่ผมบอกว่ามันซ้ำเนี่ยคุณดูความแตกต่างดิ อันเนี้ยมันจะมีแบบความแบบ close up ที่มันดูใกล้ๆหน่อยส่วนนี้มันจะแบบดูไกลๆแล้วก็แบบมี back background นิดหน่อย อันนี้ก็เช่นกัน ซึ่งมันก็แทบไม่ต่างอะไรกันเลยอะส่วนนี้ก็ซากุระนะผมซึ่งอู้การ์ดซากุระนี่คือเริ่มเยอะแล้วนะผมเนี่ยโอ้คือแต่ก่อน art ซากุระมันมีแบบมันก็มีเยอะแหละแต่ว่า art เท่ๆมันน้อยนะผม แล้วก็นี่ครับผมลดมาหน้าสองเลยนะผมก็ใกล้เต็มสามหน้าแล้วนะเอ้ยสองหน้า ถัดมาก็อาจารย์คาคาชินะผมก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมมากนะผมอย่างหลักก็คือเพิ่มมาใบเดียวนะผมแต่การ์ดหู้การ์ดก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะผมก็คือลดมาหน้านี้แล้วหนึ่งใบแล้วก็ต่อด้วยทีมเจ็ดสมทบทั้งหลายนะผมก็ซาอิกับยามาโตะนั่นเอง ถัดมาก็ทีมเท่าไหร่นะทีมแปดนะผมทีมของฮินาตะนั่นเองนะผมก็มีนางเมียฮินาตะนะผมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเขาคิบะเฮ้ยเอาจริงคิบะก็ art เท่ๆเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแล้วก็ เอส เอส อาร์ สามใบเลย แล้วก็มี เอส อาร์ หนึ่งใบ เปิดมาก็มีคิบะนะครับผม แล้วก็ชิโนะแล้วก็อาจารย์คุเรไนถัดมาก็อาจารย์คุเรไนอีกนะครับผม ถัดมาก็ทีมเนจิอุ้ยทีมเนจิคืออาการ์ดเยอะมากเลยนะเนี่ยนะผมก็มีเนจิ เอส เอส อาร์ เปิดมาเลย แล้วก็ art ต่างๆนะครับผม นี่ซึ่งเนจิทำไปเล่นนี่คือเต็มหนึ่งหน้าไปแล้วนะผมคือลามมาหน้าสองแล้วเนี่ยนะครับผมโอ้เป็นตัวละครที่มีชื่อเสียงจริงๆ แล้วก็มีเทนเทนนะผมเทนเทนแล้วก็เฮ้ยการ์ดเริ่มเยอะแล้วเนี่ยอ๋อแล้วได้เพิ่มอันนี้มาใหม่ แล้วก็ล็อกลีแปะเงาๆตรงนี้ใบหนึ่งแล้วก็ไม่เป็นไรมีการ์ดล็อกลีฝั่งนี้อยู่อีกเพียบเลยนะผมอ่าผมโอ้โหคือดูดิล็อกลีตอนนี้คือเต็มหนึ่งหน้าไปแล้วนะผม ถัดมาก็อาจารย์ไกนะผม ซึ่งอาจารย์ไกก็แบบโอ้โหดูดิใกล้เต็มหนึ่งหน้าแล้วนะ โอ้เรียกได้ว่าทีมนี้มีตัวละครที่มีชื่อเสียงเยอะนะผม art แม่งเยอะชิบหาย ถัดมาก็ทีมสิบนะผมทีมของอิโนชิกาโจนั่นเอง ก็มีชิกามารุนะผม แล้วก็มีอิโนะก็อิโนะไม่ได้มีอะไรเพิ่มมากแต่ก็เพิ่มมาใบเดียว โจจิก็เพิ่มมานิดหน่อยนะผม นี่ก็ประมาณนี้ ซึ่งตรงนี้ผมเว้นไว้ก็คือถ้าจะให้แบบเอาอาซึมะมาแปะตรงนี้ตัวเดียวก็เหงาแย่นะครับผม ถัดมาก็อาซึมะมีสามใบตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ก็มีชื่อไหนนะ กูจำชื่อแม่งไม่ได้อะฮามูระเออจำได้แล้ว แล้วก็อาชูรานะครับผมก็มันก็ไม่เชิงมาจากคุโนฮะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็เป็นผู้อาวุโสนะผมผมก็เลยเอามาไว้ตรงนี้ แล้วก็มีฮาชิรามะ แล้วก็มีโทบิรามะนะครับผมเป็นรุ่นรุ่นหนึ่งรุ่นสองถัดมาก็รุ่นสอง อาร์ แล้วก็มีฮิรุเซน แล้วก็นี่โอ้โห คือ ผมว่านะ เป็น ซี พี ที่ผมว่าผม เกือบจะชอบที่สุดในแฟ้มอะไม่ได้อันดับสองในดวงใจเลยแล้วกัน เพราะว่าอันดับหนึ่งอยู่ในท้ายนะครับผม แล้วก็มีเนี่ย เอส พี ที่ มันได้มาด้วยความไม่ภาคภูมิใจอะคืองี้เว้ย ไอ้กล่องที่ผมได้ เอส พี ใบเนี้ย พอผมไปเช็ค rate มันจริงๆอะมันกลับกลายว่ามันการันตีพวก เอส พี เอส เอส พี เว้ย ซึ่งฮาชิรามะใบนี้ที่เราได้มาก็เช่นกันนะผม และนารูโตะใบนี้ก็เช่นกันที่ผมได้มาจากการการันตีนะผม คือมันแบบไม่ค่อยภาคภูมิใจเท่าไหร่ไง เออ เพราะว่ามันแบบได้ เอส พี เอส เอส พี ทีมันควรจะแบบว่าเป็นการ์ด rare ไง แต่กลับว่ามันการันตีซะงั้นนะผม มันก็แบบ เออ ดูจะเซ็งๆหน่อยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผม ก็เอาจริงนะ ซี พี ใบเนี้ยเท่กว่า เอส พี ใบนี้อีกกูเลยมาไว้หน้าเลย แล้วก็มาที่การ์ดต่างๆนะครับผม นี่ก็มินาโตะก็เริ่มเยอะแล้วเนี่ย อืม ถัดมาก็ซึนาเดะ ยู อาร์ นะครับผม แล้วก็ art ต่างๆ ก็มีคากาชิที่ เออ มันเป็นร่างที่ไม่มีเนตรวงแหวนนะ กูก็เลยเอามาต่อเป็นรุ่นหกนะครับผม ต่อมาก็จิระยะนะครับผมเป็นสามนินจาในตำนาน อ่า แล้วก็ ถัดมาก็จิระยะอีกนะครับผม มีโอโรจิมารุ คาบุโตะ คุชินะ ริน แล้วก็คนอื่นๆในหมู่บ้านนั่นเองนะครับผม นี่ ก็ category นี้สมาชิกโคตรเยอะเลยนะผม category นี้ ก็ หลักๆก็ตามนี้ แล้วก็มีพวกสัตว์อัญเชิญที่ผมไม่รู้จะไว้ไหนผมเลยเอาไว้นี่เลย แล้วก็มีพวกตัวอื่น ที่ลงหลงมา ถัดมาก็หมู่บ้านซึนะนะครับ เปิดด้วยท่านคาซากะเงะการะนั่นเอง นี่ก็อุ้ยการะเอาจริงก็การ์ดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือการ์ดตอนนี้คือเต็มหนึ่งหน้าไปแล้วนะ ถัดมาก็พี่สาวเขาเทมารินั่นเอง ก็มีการ์ดหลักๆก็ตามนี้ คันคุโร่ก็ มีเพิ่มมานิดหน่อย คือการ์ดมึงนี่คือเยอะไม่สมกับบทบาทที่มึงมีเลยนะเนี่ย แล้วก็มีย่าโจแล้วก็ เออ คนที่อยู่กับเขาไม่แน่ใจว่าใช่ผัวหรือเปล่านะ แล้วก็ ไอ้นี่มันชื่ออะไรวะ เหมือนจะชื่อปากุระมากุระอะไรสักอย่างอะ่ะ ซึ่งมันแต่มันก็มาจากซึนะผมเลยเอามาต่อกัน แล้วก็มาที่คิริเลย ก็ หลักๆก็มีตามนี้นะฮะ มีฮาคุซาบุสะ แล้วก็เจ็ดดาบที่มาไงยังไม่รู้ แล้วก็ต่อด้วยคุโมะเลย ก็มีคิราบีตรงนี้ แล้วก็ มีท่านไลคังเงะ แล้วก็ดาลุย แล้วก็อันนี้กูลืมไปว่ากูมีคุรุจิใบนี้แล้วใบหนึ่งแล้วก็มีใบนี้อีกใบหนึ่ง แล้วก็ต่อด้วยตัวร้ายต่อเลย คือกูอยากประหยัดหน้าไง คือหน้ามันไม่เหลือให้วางแล้วว่ากูเลยต้องแบบต่อเนื่องกันไปเลย ก็มีคังุยะ เซสึ อินดรามาดาระนะครับผม นี่เหล่า big boss ทั้งหลาย ก็อยู่ตรงนี้ เนี่ยโอบิโตะอยู่นี่ แล้วก็มาที่เหล่าสมาชิกแสงอุษาเปิดด้วยนากาโตะเลย มีเพนต่อเนื่องมานะครับผม แล้วก็มีเพนอีก มีโคนัน นี่ แล้วก็มีอิตาจินี่ ซี พี เนี่ยแหละ คือ ซี พี ที่ผมบอกว่าผมชอบที่สุดในแฟ้มแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันเท่โคตรๆเลย เดี๋ยวเอามาให้ดู ได้ดูฮะ โอ้ คือมันเท่แบบเฮ้ยเท่จริงๆนะ อันนี้ผมพูดจริงๆ ผมไม่ได้อวยเลยเลย ผมมันต้องเพราะว่ามันเท่จริงๆ โอเค แล้วก็ อิตาจิ เอส เอส อาร์ มี เอส เอส อาร์ เอส อาร์ นะครับผม แล้วก็เต่า R นี่ แล้วก็ teammate เขานะผม คิซาเมะ คือเอาจริงนะ ถ้าเอาไอ้สองใบเนี้ยมาแปะไว้ตรงแถวๆเนี้ย คือมันก็คือเต็มหน้าพอดีนะอิตาจิ ถัดมาก็คิซาเมะอีกนะครับผม ก็ไม่รู้มึงจะได้เยอะทำส้นตีนอะไรนักหนาวะ กูไม่ได้ชอบมึงเลย เนี่ย คืออย่างน้อยก็มึงให้ดีนะ กูยังดีใจกว่านะ เพราะว่ากูก็ชอบมันไง แล้วก็ซาโซริ แล้วก็ซาโซริอีกนะครับผม อ๋อ ก็เริ่มเยอะแล้วนะซาโซริ แล้วก็มาที่ฮิดัน แล้วก็เออตัวประกอบกูจำชื่อมันไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ย แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวกูเรียงผิดนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวฮิดันกูอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ โอเคเรียงใหม่แล้ว เราเอาฮิดันมาไว้หน้า แล้วก็แก๊งเดี่ยวต่อเลย คือแบบมันต้องแบบประหยัดหน้าจริงๆนะผม คือมันไม่มีที่เหลือแล้วอะก็เปิดด้วย ซี พี รวมแก๊งเลย เอ๊ะทำไมแสงมันบังวะ เฮ้ย อ่ะเนี่ย ซี พี รวมแก๊งนะผม แล้วก็ซาสึเกะโฉมแสงอุสา แล้วก็หน้านี้ก็ซาสึเกะนะผม มีซุยเงสึ คาริน แล้วก็จูโกะ ส่วนหน้านี้ก็เป็นเหล่าแก๊งหมู่บ้านโอโตะ ก็มีคิมิมาโร่ ซึ่งกูยังเจ็บใจกับแม่งไม่หายเลย คือกูได้ ยู อาร์ ไปเนี่ยมาแล้วใบหนึ่ง กูก็เจ็บช้ำพอแล้วนะ มึงยังมาตอกหน้ากูอีกหนึ่งใบเนี่ย ไอชิบหาย แล้วก็ เอส เอส อาร์ ซึ่งเอาจริงนะ art ตัวเนี้ยเท่กว่าตัวนี้อีก คือพวกท่วงท่าเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยดูดีนะ แล้วก็มาที่ เอส อาร์ แล้วก็ R แล้วก็พวกแก๊งหมู่บ้านโอโตะทั้งหลายทั้งแหล่ และหน้าสุดท้ายนะผมที่สุดท้ายจริงๆ คือไม่มีต่อแล้ว แล้วก็ full ที่คือแบบเต็มอะ full จริงๆอะ เออมาแล้วก็มีหมู่บ้านโอโตะดอมแหลมมา แล้วก็พวกตัวร้ายต่างๆ แล้วเราสัตว์หางนะผมก็มีหนึ่งหางสองหางสามหางห้าหางหกหางแล้วก็เจ็ดหาง ตอนนี้เนี่ยคิราปิกับนารูโตะผมยังหา art ที่ไม่เหมาะสมอะไรนะ ผมยังหา art ที่เหมาะจะมาอยู่หน้านี้ไม่ได้นะผมส่วนสี่หางเหมือนยังไม่เคยได้เลยนะผมอ้อสี่หางเหมือนจะเป็นการ์ด rare นะเนี่ย ก็หมดแล้วนะผมโอ้โหคือกูกูแม่งจะเต็มจริงๆเลยเนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นยันจบ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามผมทั้ง Instagram ด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็แบบอาจจะโพสต์รูปแล้วก็ อะไรที่อาจจะไม่ได้เห็นใน YouTube ก็ได้นะ ผมก็ฝากด้วย แล้วก็วันนี้ก็ไม่น่าเหลืออะไรพูดแล้วมั้ง เออ ปิดคลิปดีกว่าพูดมากเจ็บคอ